กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ในคลิปนี้เฮามาสรุปเลขกันเนาะพี่น้องนะครับ แล้วก็มาตรวจเบิ่งแต่ละสูตรนะครับ ว่าสูตรใดเข้าแน่ สูตรใดผิดแน่นะครับ มื้อนี้นะครับ เลขออก 530 นะครับ แล้วก็ 530 593 นะครับ เลข 3 ตัวบนคือ 593 แล้วก็ข้างล่างออก 42 นะครับ แล้วก็เลข 3 ตัวนะครับ 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้ายเนาะ มี 194 นะครับ 364 421 734 นะครับ เรียงตามนี้เด้อพี่น้องนะครับ ผู้ใดได้เบิ่งถ่ายทอดสดก็สิฮู้ว่าเลขเรียงตามนี้นะครับ ผู้ใดถืกเลขนะครับ ดีใจนำหลายๆ นะครับ โชคๆ หมานๆ นะครับ ผู้ใดทันได้ถืกนะครับ ก็ติดตามต่อไปนะครับ เพราะว่าสูตรเดินดีๆ ก็มีแบ่งปันอยู่ทุกมื้อนะครับ อยู่ทุกมื้อนะ เดี๋ยวมาเริ่มจากสูตรแรกนะครับ เป็นสูตรครอบจักรวาลนะครับ สูตรนี้ 9339 เนาะ แล้วก็ 42 นะครับ มาบนล่าง แต่ว่าสูตรนี้มันไปพลาดหม่องเลขดับทีละเนาะ คันบ่ตัดออกเนี่ยก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ นะ ผ่านไปนะครับ สูตรครอบจักรวาล ต่อมา อันนี้สูตรมาครบ 3 ตัวบน มาบ่ครบนะครับ ผิด สูตรนี้ก็สิได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ได้เปลี่ยนใหม่เนาะ อันนี้ผมสิเอาให้พี่น้องเบิ่งทั้งเบิดเลยนะครับ ทั้งสูตรที่เข้าและก็สูตรที่บ่เข้าเนาะ ที่ผมเอาสูตรมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ สูตรใดผิดก็บางสูตรอาจจะได้เปลี่ยนสูตรใหม่เลยนะครับ บางสูตรก็อาจจะต้องตามต่ออยู่นะครับ ชุดวินมาครบ 2 ตัวบน อันนี้ก็ผิดนะครับ มาตัวเดียวนะครับ ผิด 10 หน่วยบน อันนี้เข้ามาสองงวดเนาะ มาผิดงวดนี้ สูตรนี้อาจจะได้ตามต่ออีกจักงวดหนึ่งนะครับ ห่วย มาเปิดคลิปโดยเลขผิดหลายแท้ 10 หน่วยล่าง อันนี้ตามมาห้างวดแล้วเนาะ เอ้ย ตามมาห้างวดนะครับ ผิดงวดนี้แหละ อันนี้อาจจะได้ตามต่อนะครับ ตามต่ออีกจักงวดหนึ่งนะครับ ตามต่ออีกจักงวดหนึ่งนะ แต้มรวม 110 หน่วยนะครับ แต้มรวม 3 ตัวบนเนาะ สูตรนี้จริงๆ ก็ผิดเด้อพี่น้อง มันไปเข้าเลขที่เฮารวมกันได้ ก็เดี๋ยวลองเบิ่งอีกจักงวดเด้อพี่น้อง อาจสิต้องนับรวมโตทั้งหน้านี่พร้อมนะครับ ลองเบิ่งอีกจักงวด ถ้าบ่ดีเดี๋ยวสิเปลี่ยนนะครับ ถ้าบ่ดีเดี๋ยวก็เปลี่ยน อันนี้แต้มรวม 10 หน่วยบนนะครับ แต้มรวม 2 ตัวบน เลขออก 93 เนาะแต้มคือเลข 2 นะครับ เข่านะครับ นะสูตรใดเข่าเข้าตามกันต่อนะครับพี่น้อง อันนี้แต้มรวม 10 หน่วยล่างนะครับ แต้มรวม 2 ตัวล่างเนาะ เลขออก 42 แต้มรวมคือเลข 6 นะครับกับเข่านะครับ นะหลังๆมากกับ สูตรเข่ากับสิหลายขึ้นเนาะ มาครบล่างนะครับ มาครบล่าง อันนี้เป็นสูตรใหม่เนาะ กับเข่านะครับ 42 ผมจัดชุดวินไว้กับเข่านะครับ ท่านใดอยากเฮ็ดก่อนนะครับ ก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้อง เราก็สามารถเฮ็ดก่อนผมได้เลยนะครับ อีกอันนึงที่เดินดีเนาะชุดรวยบนล่างงวดนี้มาอีกแล้วนะครับ 4224 นะครับ เลขว่าหลายโตปานใดนะ ครับ หาเลข แล้วก็ หาเลขเนี่ยก็ หาเลขเด่นเลขดับมาซอยตัดเอานะครับ59นี่ไปเข้าคู่โต๊ดบนนะครับ ข้างบนนี่ส่วนมากถ้าสิมากับมักมาเป็นคู่โต๊ดเนาะสูตรนี้เขาตามกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ก็ถามว่ามีหลุดบ่มีหลุดอยู่นะครับ งวดที่ออกหาซีซีนะครับเพราะว่าสูตรนี้มันให้หาซีนะครับ เพราะว่าในสูตรเนี่ยมันสิบ่ให้เลขเบิ้ลเนาะ ถ้าออกเบิ้ลโอกาสผิดก็สูงนะครับ ต่อมาครับคู่โต๊ดบน นะเข้าเลข 3 กับเลข5นะครับคู่โต๊ดบน แต่ว่ามันเป็นติดเลขดับ สูตรครอบจักรวาลนะครับ ผมก็เลยตัดออก เนาะ เลขดับก็คือว่านะครับ คือ ถ้าบ่จำเป็นก็ บ่ต้องใส่นะครับ เลขดับเนาะ ปักหลักร้อยนะครับ ใส่งานงวดนี้เป็นงวดที่ 2 แล้วนะครับ หลักร้อยงวดนี้ก็เข้านะ เลข5นะครับ หลักร้อย นะ ผู้ใดคำนวณว่าเป็นนะครับ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ หรือบ่นั้นก็รอเบิ่งคลิปเดี๋ยวผมสิเฮ็ดลงใหม่นะครับก็สิค่อยๆไล่เลี่ยงไปทีละสูตรเนาะ อันนี้ปักหลัก 10 บนนะครับ เข้าเลข9อันนี้ก็ใส่งานงวดที่2นะครับ ใส่งานงวดที่ 2 สูตรเข้ากับเข้าหลายสูตรนะ อันนี้ปักหลักหน่วยบนงวดที่3นะครับก็เข้านะครับ นะ สูตรนี้เข้ามา3งวดแล้วเนาะเท่าที่ผมเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ3งวดนี้ ปักหลักหน่วยล่าง อันนี้สูตรใหม่ เริ่มงวดแรกกับผิดเลยก็อาจจะต้องเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ มาเบิ่งเลขดับนะครับ สูตรเลขดับ ดับหน่วยล่าง ดับผ่านมา 3 งวดแล้ว เขาใส่งานจริง งวดนี้งวดที่ 3 เนาะ กับผ่านนะครับ ดับ 10 ล่าง สูตรนี้ใส่งานงวดนี้งวดที่ 4 นะครับ กับผ่านนะ แต่ว่าก็คือว่านะครับว่าเลขดับกับบ่จำเป็นบ่ต้องใส่นะครับ อันนี้ดับหลักหน่วยบนนะครับ กับผ่านเนาะนะครับ ดับเลข 0 ผ่าน ดับ 10 บน งวดนี้งวดที่ 4 เนาะกับผ่านนะครับ อันนี้ดับ 10 บน แล้วก็ดับหลักร้อยนะครับ ให้ดับเลข 6 ดับหลักร้อยนี่งวดนี้เป็นงวดที่ 2 นะครับ อันนี้จังมั้งนี่แหละ <laughs> สูตรนี้ดับล่างนะครับ ให้เลข 4 เนาะผิดนะครับ ผิด เลขดับเนี่ย อันนี้เขาใส่งานมา 4 งวดเนาะ อาจสิตามอีกจักงวดนะครับ เพราะมันก็เดินมา 4 งวด 5 งวดละเท่าที่เขาใส่งานจริงมานะครับ อันนี้ดับบน งวดที่ 4 กับผ่านนะครับผ่าน ดับบนนี่ดับทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับนะต่อมาปักหลัก10ล่างนะครับ ปักหลัก10ล่าง สูตรนี้เข่าเนาะเลข4นะครับ สูตรใหม่ใส่งานงวดแรกเนาะแล้วก็มาเบิ่งสูตรดังในโซเชียลครับ สูตรดังในโซเชียลนี่สูตรนี้บ่เข้านะครับ ต่อมาสูตรดังในโซเชียลอีกอันหนึ่งบ่เข้านะครับ แต่อาจสิตามต่ออยู่เด้อพี่น้องเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดอยู่ อันนี้ก็บ่เข้านะครับเพราะมันก็ให้เลขคล้ายๆกันเนาะอันนี้เด่นบน2ตัวมาตัวกับบ่เข้านะครับ ไปเข้าล่างเนาะเลข2แล้วก็แต้มรวม3ตัวบนนะครับเนี่ยหลังจากหลุดไปงวดหนึ่งงวดนี้ก็กลับมาเข้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วสูตรใดที่เข้าตามกันมาหลายๆงวดนะครับแล้วก็พึ่งหลุดเนาะตามมาหลายงวดแล้วก็พึ่งหลุดอาจจะต้องตามต่ออีกจักงวดนะครับ อันนี้สำหรับสูตรเลขไทยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมลงให้พี่น้องเบิ่งกะโดยรวมกับเขาหลายก็ผิดนะครับ เขาหลายก็ผิดอยู่พอสมควรเนาะเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ ของงวดหน้าวันที่16นะครับกะผมกสิทยอยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับกสิสลับกันไปกับสูตรลาวนะครับสำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วครับผู้ใดมันๆนะครับก็ดีใจนำหลายๆนะครับแค่พี่น้องซอยเบิ่งคลิปซอยเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามก็ดีใจแฮงแล้วนะครับเนาะลาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีนะครับ